สวัสดีตอนเช้าทุกท่านครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2565 เวลาตอนนี้ประมาณ 4:30 ผมพาทุกท่านมาวิ่งออกกำลังกายครับ มาวิ่งกันสักประมาณ 5 กิโลเมตร ก่อนที่จะไปทำงานครับ ตอนเช้าสดชื่นคนไม่ค่อยมี เดี๋ยวเรามาวิ่งออกกำลังกายกันครับ ไปเลยครับ สัก 5 กิโลเมตร ไม่ต้องถอดหน้ากากครับ เพื่อความปลอดภัยเราไม่ทราบได้ว่า เชื้อโรคไวรัสโคโรนาเนี่ย มันจะมีหรือเปล่า เพื่อความปลอดภัยครับ เราใส่หน้ากากวิ่ง ซึ่งผมใส่หน้ากากวิ่งมาตลอดครับ ตั้งแต่มีโรคโควิด เพื่อความปลอดภัยครับ save ร่างกาย save ตัวเองครับ แรกๆก็ดูเหนื่อยนิดนึง แต่พอไปไปมาก็ชิน ใส่ตลอด ไปไหนมาไหนใส่หน้ากากครับ ยังไม่ถอดเข้าให้ถอดก็ยังไม่ถอดครับ ไปเราวิ่งกัน วิ่งเรื่อยๆใช้ได้ครับ ลมพัดเอื่อยๆ เย็นสบายๆ 5 กิโลเมตร วันหนึ่งวิ่งกันไปเรื่อยๆฮะเหนื่อยก็พักเป็นระยะ ไม่เหนื่อยก็วิ่งไป ผมวิ่งรวดเดียวเลยครับ 5 กิโลเมตรเอาละครับ ครบ 5 รอบแล้วครับ ครบ 5 รอบแล้วครับ ได้เหงื่อซึมๆแล้วครับ สบายแล้วครับวันนี้สดใสไปทำงานได้ อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาออกกำลังกายกันตอนเช้าครับ ถ้ามีเวลาก็มาวิ่งออกกำลังกายกันครับ ร่างกายจะได้แข็งแรงกระชุ่มกระชวยก่อนไปทำงานสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ พาทุกท่านมาวิ่งออกกำลังกายยามเช้ากัน ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองพบแต่สิ่งดีๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ